ต่อนะครับบทสวดจุลชัยยะปกรณ์นะโมเมพุทธเตสสะรัตนะตยะธรรมิกาเตสะปิสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิภุมมาจยินทาจตุโลกกพิลกกาสมุทาปุตุงคังคาจะสัพพมะสยะปสิทธิปนุเตสยะชยะตอนิตวานิวตาติวตาทีนาทินาทีสยะชยะคาโกนาตลานิไสนีไลเสนะเมลุราชปุณรชี สยะชยะคัมภีรโสมพีนาเคตนาคีปิสัตตปุตตกาลีสยะสยะตุนิมิตาโลคีสยะสยะสิงคีสุธาธา นะมุขชา สยะสยะวารุณมุขสตาสยะชยะจัมปาทินาคาโกลขันทศ สยะชยะคัสคนนาตุลงโสกาลปุทงสยามบยากาติปาสยะสยะวรุณมุขยตาสิตาสิตาเสนาลีบุญนะสุทธิโนอดีสยะสยะสุขาสุขาชีวีสยะสยะตอนีตาเลสตาสุชยาสยะสยะตอนีสันติงสัทธาสยะสยะมังคลามังกลาลัญญาภาวะเคสยะสยะวรุณยักเขสยะสยะลักเสสุรปุชเตชา สยะสยะปุเมตคนาสยะสยะราชาธิราชันชัยสยะสยะปัตวิงสัพพังสยะสยะหาราตาปัจเจกพุทธสาวังสยะสยะมหิสุโลหาโลหาลินเทวาสยะสยะภมมาสุรโคสยะสยะนาโคอิลุโกอิลุปะโคจันทิมาลาวิยินโตจาเวนะเตโยจากเวโลวาลุโนปิจาอาคีวายโยจะปัสุโนกุมาโลทัตตารัตโกอัตตาลสามาเทวาสิติตาปัสสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสปาสยะลาโมวันตุเต สยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะสยะขังเหเตนะสยะเตเชนะสยะโสติวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตสยะมังคลัง สยโยปิสยโยปิพุทธัสสะสีมโตยังมนัสสะจัปปมิม จัปปปิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุติตาสยะตาทาพัมมคนามิสิโนสยโยปิพุทธัสสะสีมโตอายังมนัสสะจัปปปิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุติตาสยะตาทายินทคนามิสิโนสยโยปิพุทธัสสะสีมโต อายังมนัสสะจัปปปิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุติตาสยะตาทาเทวคนามิสิโนสยโยปิพุทธัสสะสีมโตยังมนัสสะจัปปปิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุติตาสยะตาทาสุปันนคนามิสิโนสยโยปิพุทธัสสะสีมโต อายังมนัสสะจัปปมิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุติตาสยตถานาคคนามหิสิโนสยโยปิพุทธัสสะสีมโตอายังมนัสสะจัปปปิมโตปาราชโยโคสยัมโพธิมันเตปมุทิตาสยตถาสัพพมคนามิสิโนสยันโตโพธิยามูเลสกายานันนันทิวันตโน เอวังตวังวิชัยโยโหหิสยาสุเสยมังคาริยปาราสิตบัลลังเกเสเสปตวิปุกาเล เลอภิเสกิสาภพุทธานังอาคาปันโตปะโมทติสุนังกานังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตัง สุขโนสุมนโตเจสุเยทัปปมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาตตาเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิลุหะพุทธศาสเนอาโลกาสุขิตาโหตาสังอาสเพยิยติภิสุนันตุโพโตเยเทวาสมิงทานีอติกตาเทกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุสีนาสาสนังยากาจิปตนาเตสังสเปปุเรนตุมะโลรัตถายุตตากาเลปะวัส สังตุวัสสังวัสสาวลากาโลคาจุปตวาติสังนิวาเลตุยสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอนันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภะคะวาสาวิติยังวิ ราติเชตวเนอนาคปิติกัสสะอาราเมตานาโคภะคะวาภิกขุมันติสิภิกขโวติปันตันเตติเตภิกขุ ภะคะวะโตปัจจโสโสภะคะวะอิตาตาโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตาตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมตวาขิกเตเสเสติปัญญาปิติปตาปิติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปทาวาปิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาตินังตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมติวาหกิกเตเสเสติปัญญาปิติ ปัตตาเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาปิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังตานา ตานังทิตาวสา ธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานาตาติติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมตวาหิกเตเสเสติปัญญาปิติปัตตาเปติวิวาลติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานาตาติอิทัมโวจะ ภะคะวาอันตะ มะนาเตภิกขุภะคะวะโตปาสิตังอภินันทุติ บทสวดภันเตกรตาคาถาเปอติตังนาวาคมยปฏิยังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตถาติตัมปหินันตังอปานัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัญปัจจุปนัญจายโยธัมมังตตาตตะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธรรมนุภลุเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะจิจมาตัปปังโกสัญญามนังสุเว ความเพียรเป็นจิตจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นาอีโนสังขาราเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผันเปลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงเอารัตมันตติตังตังเวภัตเตกาลโตติสันโตอคิกเตมุนีติ มุนีผู้สอบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะเปสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามานิตปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปยิโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายุอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาณโนคัมบานจากวิญญาณสุนตัวเขาทิ้งเสียแล้วอติเสสติจัตนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน พระลิงคลังยีว่าบดุดันว่าต้นไม้ในต้นฟืนนิรัตทังอาปยุตมิได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทานวยคามิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิลุชันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสอบแล้วระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารินโสจามารินสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวะหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน ตาที่เมเอตะสังสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังธัมมังสัพเพยิปเตหิกตังบุญญานุอนุโมทันตุสุนันตุโพโตยิเทวาสมิงฐานีอติ อติคตาอติกายุกาสตาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุสัพเพยติตาสุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาโมโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคะสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุสัพเพอาจาริยุปัญญายสุขิตาหุนตุ ทุกขาโมโมจันตุสัพเพนาคันตาสุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาโมโมจันตุสัพเพสามิตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บันติธนาคาถายาเทวตาสันติวิหารวัชิเนโตเปกาเลโพธิกาลีตายิงตายิงตาธรรมทานีนะภวันตุปุสิตาโสติงอรุติตาวิรมัทาลีเทระสมัสสานาวกาจปิกโวสาลามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาจติสานิกมาเยสลาสัมปานาพุตาสุขิตาปันตุเตสาลาบูชายิปิจาอันทสัมสัมภวาสังเสตัสสตางอัตโวปานิกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจติสเปปิตุกัสสะกรุนตุสังขายังธาตุติจิลังสตังธัมโมธัมมตาราจปุคลา สังโฆโตสมโควะอัฏฐายะจายิตายะจายัมอเมรคันตุสัทธัมโมสเปปิจัมมจาริโนถึงสัมปปุริยมะธรรมียะปเวติเต ปัสสนาวุตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวิสันโตกาลิเทโวปวัสตุพุทธิปวายะสตานังสมิติสมิติงเนตุเมตานิงมาตาปิตาจาอาราชานิจาราคันติปุตตะกังเอวังธรรมินะราชาโนปชังราคันตุสัพพตา เทวตากุโยชนะคาถาทุกขปตาจานิทุกขาปยปตาจานิปยโสกปตาจานิโสกาหุนตุสัพเพปิบานิโนเอตาวตายามิสัพพตังมุญสัพพตังสัพเพเทวัน เทวานุโมทันตุสัพพสัพพสิทธิยาจานันทาตันตุสตายะสีลังลักขันตุสัพพตา ภาวนาพิยตาหุนตุขันสันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจ กายังจยังพลังอารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปลาปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังยาเตชินะละคัมมาตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายศเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ